สัปดาห์นี้นะคะ เรามาฟังความเชื่อให้เรานะคะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะ ความเชื่อนะคะ ความเชื่อแรกเลยนะคะแรกเลยคือว่า ต้องเชื่อ upline นะคะ เชื่อนะคะว่าไม่มี upline คนไหนนะคะ ที่จะไม่เล่าสิ่งดีๆหรือบอกวิธีการดีๆนะคะ ให้กับ downline ให้กับทีมงานของตัวเองนะคะ เพราะทุกคนนะคะ อยากให้ทีมงานนะคะ ที่ตามมานะคะ ประสบความสำเร็จ มีเงินมีเวลาสุขภาพนะคะ เรารักใครชอบใครแล้วก็บอกมาใช่ไหมคะ ตรงนี้มันเป็นธุรกิจเรียกว่า Legacy นะคะ เป็นธุรกิจของครอบครัวแล้วก็ธุรกิจสวยงามนะคะ ตรงนี้เรียกว่ารักใครก็คือเราบอกทุกอย่างเลยให้เขาแล้วค่ะ ประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าทุกคนนะคะ ไม่มีเรียกว่า ไม่น่าจะมีข้อแม้เลยว่าทำไมจะไม่เชื่อ upline นะคะ ตรงนี้บอกเลยค่ะว่าให้ทุกคนนะคะ เชื่อ upline เลยนะคะ รับรองสำเร็จแน่นอนค่ะ ค่ะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะตกหลุมพรางนะคะว่า ไปเชื่อ upline ที่ว่าเหมือนกับว่า upline คนนั้นนะคะอาจจะอายุน้อยกว่าเราใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะไม่เชื่อเขาตรงนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนตัดทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าอ่ะง่ายๆค่ะอย่างสมมติว่าเราไปหมู่บ้านใช่ไหมคะ เราไปหมู่บ้านหลังหมู่บ้านนี้เราไม่เคยเข้าไปเลย แต่เราไปเจอเด็กนะคะ เด็กคนนี้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านนี้มาตลอดใช่ไหมเขาก็รู้มากกว่าเราตรงนี้ค่ะ เชื่อเลยว่ายังไงอะค่ะ เราก็เชื่อเด็กคนนั้นเถอะ เราจะรู้เส้นทางไปหาจุดที่เราอยากไปนะคะ ตรงนี้เธอบอกว่าเด็กนะคะ คนที่ทำมาก่อน คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ สามารถให้ข้อมูลได้นะคะ ก็เลยว่าทุกคนนะคะ อย่าตกหลุมพรางในการว่า upline เราอายุน้อยกว่านะคะแต่ไม่เชื่อเขา ตรงนี้ค่ะ จะทำให้เราอะค่ะ ผิดพลาดนะคะถึงว่าอาจจะเป็นความคิดนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เลยว่าเชื่อเถอะค่ะเพราะว่า upline อะค่ะ ให้ข้อมูลถูกต้องอยู่แน่นอนค่ะ แล้วก็นะคะ upline แบบไหนนะคะ ที่เราควรเชื่อนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ upline ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือ upline คนที่เรียกว่ามีผลลัพธ์นะคะ มีผลลัพธ์แล้วก็เข้าระบบอยู่ในระบบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดบวกนะคะ upline ที่เข้ารอบประชุมทุกรอบ เพราะว่าไม่มีใครสำเร็จนอก Academy นอกรอบประชุมนะคะตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะ upline นะคะ จะให้ข้อมูลทุกอย่าง แล้วก็อย่างทีมงาน upline ทุกระดับชั้นนะคะ จะให้ข้อมูลทั้งสื่อสารข้อมูลทั้งระบบการสื่อสารต่างๆ ทั้งข้อมูลสินค้าระบบการทำงานต่างๆนะคะตรงนี้ upline เข้ารอบประชุมตรงนี้ค่ะ เราต้องเชื่อคนนั้นนะคะ แล้วก็ upline ที่มีคุณธรรม มีวินัยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามของกฎของเรียกว่าวัฒนธรรมองค์กรของระบบ S55 ตรงนี้ค่ะ เพราะว่า เรียกว่าคนที่อยู่ในระบบคนที่มีคุณธรรมนะคะ ก็คือจะทำให้องค์กรนั้นนะคะมีความสุขนะคะมีพวกการอยู่แบบพี่แบบน้องนะคะดูแลกันด้วยใจดูแลกันด้วยหัวใจนะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นอะไรที่เรียกว่าครอบครัวจะอบอุ่น ธุรกิจก็จะอบอุ่นนะคะเรียกว่า มันมีจรรยาบรรณในการทำงานจรรยาบรรณในการอยู่ของคนหมู่มากตรงนี้ค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็คือต้องดู upline ด้วยนะคะแล้วก็ upline ที่ไม่คิดลบกับองค์กรนะคะ ก็คือดูแลนะคะ upline ทุกคนนะคะที่ทำงานมานะคะทุกคนมีเรียกว่า เป็นคนคิดบวกนะคะ น้องการว่าไหมคะ ทุกคนเลยค่ะให้ข้อมูลต่างๆนะคะเมื่อบางครั้งเรามีอะไรที่แบบเครียดๆบ้างนะคะปรึกษา upline นะคะ upline จะให้ข้อมูลเราคือแบบให้พลังให้ความคิดต่างๆให้วิธีการต่างๆนะคะตรงนี้ค่ะก็คือเรียกว่าเรามีทีมงานดีองค์กรดีนะคะของโคราชเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็นะคะปกตินะคะ upline นะคะ จะสอนให้เราทำงานเป็นนะคะคือสอนทุกอย่างให้เราอะค่ะประสบความสำเร็จนะคะ ข้อแรกเลยคือ upline สอนให้เรารู้จักการเรียนรู้ นะคะเรียนรู้นะคะก็คือเรียนรู้ทั้งด้านสื่อต่างๆนะคะอย่างน้อยคือ welcome นะคะ welcome แล้วก็สื่อการใช้สินค้านะคะตรงนี้เรียกว่า upline สอนให้เรารู้ข้อมูลต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ เรียนรู้การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แนวคิด แล้วก็บุคลิกภาพ แนวคิดวิธีการนะคะเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเรียกว่าให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะให้เราเป็นคนคิดบวกให้เราเป็นคนที่ว่า มีเป้าหมายในชีวิตนะคะตรงนี้ ได้เลยว่าคือเป็นหลักการในทำงานที่เหมือนกับได้ทั้งครอบครัวและทั้งการทำงานเป็นทีมทำงานตรงนี้นะคะสามารถที่จะไปปรับใช้ในการทำงานประจำได้นะคะแล้วก็เรื่องบุคลิกภาพ คือแนะนำให้เราอะค่ะเรียกว่า ให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะให้ดูดีให้เราบุคลิกดีเพราะว่าอย่างน้อยนะคะคนเรานะคะเจอกันครั้งแรกนะคะบุคลิกดีใช่ไหมคะหน้าตาสวยทำตัวให้มันแบบดูเรียบร้อยแต่งตัวดูดีนะคะตรงนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของความประทับใจที่จะไปเจอทีมงานแล้วนะคะตรงนี้ upline ก็จะสอนตลอดเลยค่ะว่าบุคลิกก็ดีด้วยนะคะ แล้วก็ การกล้าแสดงออกนะคะ เพราะว่าอย่างทุกรอบประชุมนะคะ เห็นไหมคะว่าปกติ upline จะบอกว่า อยากให้แสดงความคิดเห็นอยากให้เรียกว่าอย่างเวลาไป Academy ก็ให้แชร์สินค้านะคะประมาณนี้ค่ะก็คือ upline นะคะจะผลักดันให้เราอะค่ะกล้าแสดงความเป็นผู้นำเพราะว่าคนที่เป็นผู้นำนะคะก็จะมีผู้ตามใช่ไหมคะเราเริ่มต้นจากเป็นผู้ตามก่อนแต่เราก็ทำตาม upline เพราะว่า upline แนะนำให้เราทำอ่ะเชื่อเลยค่ะว่าตัวนั้นนะคะเป็นการเรียกว่าผลักดันให้เราอะค่ะ กล้ามากขึ้นเรียกว่า กล้ามาก่อนเก่งแต่เราก็เชื่อ upline เลยค่ะว่า upline บอกให้ทำอะไรคือทำเลยค่ะตรงนี้นะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำนะคะแล้วก็ให้มุมมอง ทัศนคติในการแก้ปัญหา เพราะปกตินะคะ คนเรานะคะที่เจอมานะคะ ตัวเองเหมือนกัน ทำงานก็จะมีปัญหาบ้าง ปัญหางานปัญหาธุรกิจนะคะ พอเรามีปัญหาตรงนี้นะคะ ก็จะปรึกษา upline นะคะ แล้วก็เหมือนก็จะเป็นแนวทางจะมีข้อมูลมาให้เราค่ะ ปรับมุมมองในการคิดบวก มุมมองว่าปัญหานะคะ มันเป็นแค่ทรายนะคะ ก็คือมองผ่านไป แล้วเอาเรียกว่า หามีสติในการแก้ปัญหา แล้วก็มองคิดบวกนะคะ ตรงนี้ค่ะ เชื่อเลยว่า มีปัญหานะคะปรึกษา upline ได้ค่ะค่ะ บอกตรงๆว่าเวลา upline โทรหานะคะ ก็ไม่ต้องต่อต้านค่ะ เชื่อเลยว่า upline นะคะ ให้ข้อมูลให้พลังเราอยู่แล้ว มีวิธีการอะไรที่จะช่วยเราได้นะคะ เพราะ upline ท่านทำมาก่อนเรานะคะ เจอปัญหามาก่อนเรา เรียกว่า ประสบการณ์เยอะตรงนี้เพราะว่าทุกคนนะคะจะเจอปัญหาเหมือนกัน ทั้งปัญหาในการทำงานทั้งปัญหาในการทำธุรกิจนะคะได้บอกว่า upline นะคะ ไม่มีสิทธิ์เลยที่ว่า จะแนะนำสิ่งที่ไม่ดีให้กับ downline นะคะ ค่ะ เพราะ upline นะคะ จะเป็นที่ปรึกษาตลอดเส้นทางของ downline ตรงนี้เชื่อได้เลย100%นะคะ เชื่อที่สองนะคะ เมื่อเชื่อ upline ไปแล้ว ก็ไม่เชื่อสินค้า คือสินค้านะคะ บอกตรงๆว่าเราคะธุรกิจ Legacy เป็นธุรกิจที่ว่า ใช้ดีบอกต่อนะคะ สินค้าเราทุกตัวมั่นใจเลยว่าทุกตัวดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารักใครชอบใครเนาะเราก็อยากเล่าสินค้าให้เขาฟัง แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้สินค้าตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่เกิด inner มันก็จะมีข้อมูล เพราะว่าเราจะไปหลอกเขาไม่ได้ละค่ะ ถ้าเกิดสินค้าตัวนี้เราไม่เคยใช้แล้วไปเล่าว่ามันดีนะคะ อย่างตัวดิฉันเองนะคะ เป็นแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนอ้วนมากเลยนะคะ ก็เรียกว่า เหมือนก็อยากทานรีบอนเนาะช่วงแรกยังไม่ทานรีบอนก็ไม่กล้าแนะนำใครนะคะ แต่พอตัวเองทานเนี่ยรีบอนแล้ว ก็กล้าที่จะเล่าว่าเออกินแล้วเป็นยังไงมันไม่หิวนะ คืออยู่ได้ไม่ต้องกลัวเลยว่ากินรีบอนแล้วคือมันจะหิวข้าวไหมมันจะผอมจริงไหมตรงนี้ค่ะ ก็เลยว่าเราเชื่อสินค้า100%แต่ก่อนที่เราจะไปเล่าให้ใครฟังนะคะ เราต้องใช้ก่อนนะคะ สินค้านะคะข้อมูลสินค้านะคะ เรามีที่ศึกษาเยอะมากเลยนะคะ ศึกษาสินค้าเนี่ย เรามีระบบ Ever System นะคะ ตรงนี้มีข้อมูลสินค้าทุกตัวให้เราศึกษาได้นะคะ ทั้งระบบมี YouTube ให้ฟัง แล้วก็มีเป็นข้อมูลนะคะ สินค้าแล้วสามารถ ดูได้ในระบบต่างๆ อีกมากมาย คือบางครั้งก็คือจะมี คลิปวิดีโอค่ะของทีมงานนะคะ แล้วก็ Ever System ก็มีเรียนรู้นะคะ ด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่อะค่ะ ธุรกิจ Legacy นะคะ เป็นธุรกิจของการขายความจริงใจ ตรงนี้เราต้องรู้ข้อมูลสินค้าให้มาก รู้มากก็เล่าให้ฟังได้ แต่เราก็ต้องใช้สินค้าที่บอกค่ะ เราใช้สินค้าเองแล้วก็เล่าได้ แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นเกร็ดเล็กๆที่เป็นจุดเด่นของสินค้าแต่ละตัว สามารถที่ไปเล่าและแบ่งปันให้คนที่เราไปแนะนำรู้ว่า สินค้า LEGACY แตกต่างยังไงกับท้องตลาดนะคะ ตรงนี้เรียกว่าหลักใช้สินค้าคือ ใช้ดีบอกต่อนะคะ เพราะสินค้าคือเราอาจจะหาความประทับใจสินค้าว่าอย่างตัวเรานะคะ ใช้สินค้าตัวไหนที่ประทับใจหรือว่าคนรอบข้างเรานะคะ ที่ใช้สินค้าตัวไหนแล้วเกิด inner ประทับใจคือเรียกว่ามีผลลัพธ์ของตัวเองของทีมงาน แต่ครั้งแรกคือเราต้องมีศึกษาข้อมูลเจาะลึกของสินค้าก่อนนะคะตรงนี้นะคะ เรียกว่าเล่าข้อมูลให้เราฟังด้วยแล้วก็ใช้สินค้าด้วยนะคะ จะมีระบบ Ever System นะคะ ที่ให้เราข้อมูลนะคะนี่ค่ะอ่านสินค้านะคะ เข้า product เลยนะคะ จะเป็นตัวเลยเป็นตัวเป็นตัวนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ นะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างน้ำมันรำข้าวนะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ จะเป็นข้อมูลนะคะ สามารถส่งต่อ ให้ทีมงานทางไลน์ก็ได้นะคะ ส่งแชร์วิดีโอก็ได้นะคะ ตรงนี้คือระบบ Ever System เนี่ยถือว่าเป็นระบบที่สุดยอดมากเลยเรียกว่า LEGACY นะคะ มีข้อมูลในการสื่อสารที่ว่าทันสมัย แล้วก็มีการแบ่งปันส่งต่อให้คนที่เราอยากแนะนำสินค้าได้มากเลยนะคะ แล้วก็ทันสมัย เพราะอย่างทีมงานที่แนะนำมานะคะ ก็คือประทับใจตัวนี้ เพราะว่าของที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีนะ แล้วก็มีระบบ system นะคะ ที่เป็นระบบที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบการทำงาน ที่เรียกว่าทำยังไงจะทำให้เราอะธุรกิจที่ มั่นคงยั่งยืน แล้วก็สามารถบอกต่อได้นะคะ มีวิธีการเรียนรู้อย่างตัวสี่รู้ค่ะ รู้สินค้านะคะ รู้แผนนะคะ รู้ข้อโต้แย้ง รู้ข้อโต้เกี่ยวกับคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับธุรกิจนะคะ แล้วก็คำถามที่เกี่ยวกับบุคคลตรงนี้ค่ะ เรียกว่าเรามีระบบ Ever System ที่เป็นระบบให้เราศึกษาทั้งข้อมูลสินค้า ทั้งข้อมูลระบบนะคะรู้สินค้ารู้แผนนี่ใครจะมีคุณจานะคะ ที่มีรายได้เดือนนี้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะเรียกว่าท่านมีรายได้เยอะมาก ประมาณ 700,000 กว่าบาทต่อเดือนเลยนะคะ ที่เก่งมากค่ะ ใช้สินค้าแบบค้นหาความประทับใจนะคะ เห็นไหมคะว่าปกติแล้ว เวลาเราสมัครเข้ามาครั้งแรกนะคะ จะมีบอกว่าครั้งแรกคือฟัง welcome ก่อน เราจะให้ฟังข้อมูล welcome ก่อน แล้วก็ใช้สินค้าครบ1,000 PV คำว่าใช้สินค้าครบ1,000 PV เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าสินค้าแต่ละตัว ของเรามีอะไรบ้าง เรียกว่าใช้ดีก็บอกต่อ แล้วเราก็คืออยากให้ใช้สินค้าแบบ ไม่ต้องประหยัดนะคะ เรียกว่าบางคนบอกว่าเราให้สินค้าในบ้านหมดก่อน แล้วค่อยมาใช้สินค้าของเรานะคะ อย่างแปรงสีอย่างยาสีฟันในบ้านเนาะอย่างผงซักฟอกในบ้านนะคะเราเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนเลยว่าเรามาใช้ทุกตัวให้ครบ1,000 PV ตรงนี้ เพราะว่าเป็นขั้นตอนแรกเลยว่าใช้1,000 PV เพื่อที่จะบอกว่าความประทับใจสินค้านะคะ เปลี่ยนสินค้าทุกบ้านทุกคนเลย อย่างเคยเห็นนะคะ ว่าอย่างที่บ้านนะคะ เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำนะคะ มาเป็นของ LEGACY ทุกตัวเลยค่ะ ทั้งยาสีฟันนะคะผงซักฟอกนะคะ แต่ก่อนก็จะมีครีมอาบน้ำด้วย มีทุกตัวเลยค่ะ ตรงนี้เปลี่ยนเลยนะคะ เพราะปกติแล้วหลักการใช้สินค้านะคะ LEGACY เกิดจาก ความรู้สึกคือเรียกว่า เราใช้สินค้านะคะ หลักการคือจากความรู้สึกคือขายความจริงใจ ถ้าเกิดเราใช้สินค้าจริงนะคะ ก็จะเกิด inner เรียกว่าพอเราเล่านะคะ มันก็คือเรียกว่า มันจะรู้เลยว่า ใช้จริงอะค่ะ inner มันก็คือจะมีพลังนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้รับรองเลยว่ามันก็เหมือนเราไปหลอกเขานะคะ เชื่อเลยว่ายังไงก็คือไปไม่รอดค่ะ ก็เลยว่าครั้งแรกคือขายความจริงใจแต่เราต้องใช้ก่อนนะคะ แล้วก็ข้อสองคือการใช้สินค้าให้เป็นผลลัพธ์ หน้าเราคือหน้าร้านนะคะ คือเรียกว่าถ้าเกิดเราใช้สินค้าดีนะคะเขาไม่ถามเขาก็จะ เรียกว่าตอบโจทย์ได้เลย ก็คือจะถามว่าไปทำอะไรมาทำไมผอมลงสวยขึ้นดูดีขึ้นตรงนี้นะคะ หรือบางคนที่จากที่ปวดเข่าปวดขาก็เดินได้คล่อง อย่างก็จะมีรูปนะคะ มีว่าทีมงาน before after ตรงนี้ค่ะ ต้องถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะว่า ก่อนใช้หลังใช้ตรงนี้ค่ะ จะเป็นรูปผลลัพธ์ให้เราอ่ะเป็นการเรียกว่า present สินค้าได้เลย ไม่ต้องพูดเยอะนะคะค่ะตรงนี้ แต่บางคนนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่อาจจะแบบ สุขภาพดีนะคะ ไม่ได้ป่วยอะไรก็อาจจะเก็บค่าเลือดนะคะ เก็บค่าเลือดก็ได้ว่าก่อนไปตรวจสุขภาพนะคะก่อนทานหลังทานตรงนี้ค่ะ ค่าเลือดเราดีขึ้นนะคะ ความดันเบาหวานเราลดลงประมาณนี้ค่ะ เพราะบางคนอาจจะเริ่มมีอาการป่วยบ้างหรือสุขภาพคือมันก็เหมือนเป็นชัดเจนในทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ค้นหาความประทับใจ ที่บอกแล้วค่ะ ความประทับใจนะคะอยู่ที่ว่าเราชอบสินค้าตัวไหน ก็คือเอาความเอาของเราจริงๆนะคะ อย่างตัวฉันเองค่ะคือบอกว่าคือรีบอนเนาะ จากอ้วนพอตอนนี้ก็คือผอมลงแล้วสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็เรียกว่าแบบมั่นใจเอาเสื้อผ้าเมื่อ10 ปีมาใส่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ มีวิธีการหลักการในเล่าความประทับใจ บอกด้วยว่าอย่างทานรีบอนแต่ละตัวนี่นะก็คืออย่างตัว น้ำมันรำข้าวช่วยอะไร ช่วยเพิ่มไขมันดีลดไขมันเร็วใช่ไหมเอสเฟอร์ลาต้าช่วยให้เราสุขภาพดี แล้วก็ไม่สะสมไขมันเพิ่มเติมเนี่ยแล้วก็ดูว่าผิวพรรณเราก็ดีขึ้นหน้าเด็กลงตรงเนี้ยเรียกว่าหลักการใช้สินค้าคือจากความรู้สึกใช้ดีบอกต่อนะคะผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ บอกเล่าความประทับใจ แล้วก็เล่าที่มาที่ไปตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะตรงนี้ผลลัพธ์ ชัดเจนไหมคะน้องกา ก็คือจาก before ก่อนใช้ดีบอลนะคะพอใช้ดีบอลแล้ว
ชัดเจ นชัดเจนมาก
ค่ะก็คือตรงนี้แหละว่าค่ะ ผลลัพธ์คือสินค้าเราค่ะชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ทีมงานค่ะของน้องน้องปุ้ยนะคะ ทีมงานของพี่นนท์แดงนะคะก่อนทานหลังทานดีบอลนี่สวยหน้าเด็กคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ เนี่ย แล้วก็นี่ค่ะ upline ติดตัวนะคะ จากก่อนใช้นะคะ หลังใช้หล่อขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะป้าม่อมนะคะ ป่วย5โรคนะคะโรคชุดต่างๆ ความดันเบาหวาน นะคะ ตอนนี้แม่ของน้องแขกค่ะก่อนใช้ดีบอลนะคะ พอหลังใช้ดีบอลแล้วสุขภาพคุณแม่ดีขึ้น เดินเข้าห้องน้ำเองได้หน้าตาสดใสนะคะมีแรงนะคะนั่นน่ะเดินไปบ้านเพื่อนๆข้างๆบ้านน่าจะก่อนเดินไม่ได้เลยก็คือเรียกว่าสุขภาพดีแล้วก็นี่ค่ะคุณแม่ของน้องปุ้ยค่ะป้าเพียรนะคะก่อนทานดีบอลหลังทานดีบอล ครูทิพย์ค่ะสวยมากหุ่นดีแบบ ค่ะประทับใจรีบอร์นมากค่ะโค้ชเป้เรานะคะตรงนี้ สวยเซ็กซี่หุ่นดีมากโค้ชปอนะคะที่ใช้วิตามินแล้วเห็นผล แค่4 วันนะคะผลลัพธ์ชัดเจนตรงนี้นะคะเรียกว่าความเชื่อในการใช้สินค้าตรงนี้ค่ะสินค้าใหม่ซื้อหมดสินค้าหมดซื้อใหม่นะคะเรียกว่าตรงนี้เป็นหลักในการใช้สินค้าเลยค่ะ รับรองนะคะว่าเราจะขายสินค้าได้นะคะแล้วก็บอกเล่าธุรกิจแบบมั่นใจค่ะเกิด inner ค่ะ ความเชื่อที่3นะคะความเชื่อระบบของ S55 นะคะ ระบบ S55 นะคะจะบอกว่าเป็นระบบคือ การใช้เครื่องมืออย่างเป็นระเบียบใช่ไหมคะเรามีเครื่องมือนะคะเครื่องมือที่ทำให้เราสำเร็จนะคะเครื่องมือก็คือจะมีสื่อนะคะหลักแรกเลย ต้องฟังสื่ออย่างน้อยนะคะวันละ 1-3 คลิปภาพนะคะเพราะว่าคือถ้าเกิดเรามีความรู้มากนะคะเราก็สามารถที่จะเล่าข้อมูลให้ฟังได้เรียกว่าเก็บความรู้ต่างๆการฟังสื่อค่ะทำให้เรามีมุมมองที่ดีขึ้นมีเนื้อหานะคะมีเนื้อหาใหม่ๆนะคะในการไปเล่านะคะเล่าข้อมูลให้คนที่เราอยากไป เรียกว่าอาจจะเข้าใช้สินค้าหรือทำธุรกิจนะคะแต่เรามีการฟังสื่อทุกวันนะคะตรงนี้ห้ามขาดเลยนะคะแล้วก็การฟังคลิปซ้ำๆนะคะอย่างน้อย3 รอบขึ้นไป เพราะว่าเชื่อเถอะว่าคนเรานะคะ มันต้องฟังหลายๆรอบ เพราะว่าบอกตรงว่าธุรกิจของการทำธุรกิจเครือข่ายทุกตัวเลยมันเป็นหลักของการ Copy เรียนรู้แล้วก็เลียนแบบแล้วก็นำไปบอกต่อได้ตรงนี้นะคะพอเราเรียนรู้นะคะเรียนรู้เสร็จเราก็ที่สามารถที่จะ ไปเล่านะคะบอกต่อให้คนอื่นฟังได้ตรงนี้มันต้องฟังซ้ำๆบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะเรียกว่าให้มันเกิดความแม่นยำนะคะตรงนี้นะคะเพราะว่าเรียกว่าค่ะธุรกิจเราคือพยายาม copy แล้วก็ส่งต่อให้มากที่สุดนะคะ ฟังเนื้อหาก่อนนะคะที่จะไปปฏิบัติเพื่อถ่ายทอดตรงนี้เลยก็คือเรียกว่าเนี่ยค่ะฟังเนื้อหาเมื่อกี้บอกว่าฟังอย่างน้อย3 รอบใช่ไหมคะพอฟังเสร็จแล้วก็ไปปฏิบัติแล้วก็ถ่ายทอดให้คืออย่างน้อยตรงนี้เป็นสร้างความมั่นใจบอกตรงค่ะทำครั้งแรกอาจจะไม่ดีค่ะแต่ทำเรื่อยๆนะคะทำมาหลายครั้งมันก็จะทำให้ดีขึ้นนะคะ ส่งต่อให้ทีมงานได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็การใช้รอบประชุมนะคะอย่างมีประสิทธิภาพ ความสำคัญสุดเลยค่ะถ้าเกิดมีเคสกับมีคอร์สนะคะ ตรงนี้นะคะ เอาคอร์สก่อน เรียกว่าเราเข้ามาเรียนรู้ก่อนนะคะ คือเรียกว่า คอร์สนะคะมันจะทำให้เราอะรู้ข้อมูลเพื่อที่จะส่งต่อให้ทีมงานได้แล้วก็ไปเล่าต่อให้คนอื่นได้เหมือนกันเรียกว่าแต่ละวันนะคะเรียกว่าเหมือนเราอะค่ะว่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเราโตเพราะข้าวมื้อไหนใช่ไหมคะก็เลยบอกว่านี่แหละค่ะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าการประชุมรอบไหนที่จะทำให้เราสำเร็จนะคะก็เลยว่าอย่าขาดรอบประชุมทุกครั้งที่มีการประชุมนะคะ คอร์สสำคัญกว่าเคสค่ะ ค่ะไม่มีใครมาเรามาค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะถือว่า เราค่ะเป็นคนสำคัญนะคะเผื่อทีมงานไม่เข้าแล้วก็เข้าเพราะว่า เรามาเพื่อที่จะ นำความรู้นี้ค่ะ ไปเรียนรู้ของเราเองนะคะเรียกว่า พัฒนาตัวเราให้เก่งแล้วก็ส่งต่อให้ทีมงานแต่เราต้องมาก่อนนะคะใครไม่มาเรามานะคะ ตรงนี้เลยทุกครั้งนะคะที่มีการใช้รอบประชุมนะคะเราต้องคือเรียกว่ามีสมุดจดนะคะแล้วก็งดใช้โทรศัพท์งดแชทนะคะตรงนี้เพราะว่าเราจะให้เกียรติคนที่พูดในที่ประชุมนะคะตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นหลักในการประชุมนะคะที่มีประสิทธิภาพนะคะ เรียกว่านะคะวันนี้อยากให้พูดนี้นะคะว่าชื่อ upline นะคะใช้สินค้ามาประชุมตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ทำให้เราอะค่ะเป็นความเชื่อนะคะความเชื่อที่ทำให้ทุกคนสำเร็จได้แน่นอนค่ะเพราะตัวฉันเองนะคะบอกตรงว่า upline นี่เชื่อ 100% เลยสินค้าก็เชื่อ 100% นะคะและรอบประชุมไม่เคยขาดนะคะมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดทุกท่านนะคะ เชื่อ upline ใช้สินค้ามาประชุมตามนี้นะคะรับรองค่ะทุกท่านสำเร็จแน่นอนค่ะ ความสำเร็จนะคะไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้านะคะถ้าอยากได้ต้องแสวงหาและลงมือทำค่ะขอบคุณค่ะ